กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมห่างหายกันไปหนึ่งวันนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยเป็นร้อนในนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับผมหากว่าเอ่อวันนี้เนี่ยพูดเสียงแปลกๆแล้วก็เสียงไม่น่าฟังเนี่ยต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เนื่องจากเมื่อวานนะครับผมผมได้โพสต์สอบถามไปนะครับผมว่าอยากดูอะไรกันนะครับผมในวันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็คือความสามารถนะครับผมของ เอ็ม สี่ อีโว ถัดไปนั่นเองนะครับผมที่จะมาเป็นตู้ อี โว ถัดไปต่อจากตู้ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมที่เป็นเซตนี้ นั่นเองนะครับผมเน่เป็นไงก็ถ้าใครได้ดูการสุ่มคลิปที่แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าเกลือจัดๆนะครับผมเค็มจนเป็นโรคไตกันเลยทีเดียวนะครับผมนะชุดนี้คือแบบสุดจริงนะครับผมนะซึ่ง
Time to slice and dice.
เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับผม เอ็ม สี่ อี โว ตัวอ่าตัวถัดไปที่เป็นตู้ อี โว ถัดไปเนี่ยมันจะคู่กับเจ้าชุดอ่าเจ้าชุดเซตนี้ด้วยนะครับผมเป็นชุดเซตเดียวกันเลยนั่นเองนะครับผมก็ออกแนวแบบเป็นไฟลาวานรกอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นตรีประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูความสามารถกันแล้วก็ลักษณะเอฟเฟกต์เต็มๆด้วยนั่นเองนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเรามาดูอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมการสุ่มที่บอกได้เลยนะครับผมว่าแค่เห็นหน้าตากิจกรรมก็บอกแล้วนะครับผมว่ามันเกลือไปแล้วครึ่งตัวนะครับผมนะ <laughs> กิจกรรมแบบนี้คือแบบว่าเสียเพชรเยอะมากๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองสักสี่สิบครั้งก่อนเลยนะครับผมถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วแหละนะครับผมนะ <laughs> มาจัดไปหมุนพิเศษไปนะครับผมอ่าอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นการพิเศษหนึ่งครั้งนะครับผมไม่มีแบบว่าพิเศษสิบครั้งเหรอเอ่อจัดไปครับผมอ่ะสิบครั้งไปเลยดีกว่านะครับผมนะไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมนะปิดแอนิเมชันดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อมันแบบมันจะนานนะครับผมนะก็เปิดไปเลยนะครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ได้กระเป๋ามาท่านผู้ชมเอาเรื่องนะครับผมได้กระเป๋ากับเพชรอีกเก้าสิบเก้าด้วยนะครับผมนะสุดจริงนะครับผมนะเดี๋ยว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 มันเอาไปแลกได้หรือเปล่าเนี่ยมันไม่น่าจะเอาไปแลกได้นะครับผมก็ได้มาเป็นเจ้าตัวกระเป๋าแล้วนะครับผมไม่รู้จะได้ซ้ำอีกหรือเปล่านะฮะผมลองไปอีกสิบลองไปอีกสิบลองไปอีกสิบได้เป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมไม่ได้อยากได้เพชรเลยนะครับผมแต่ก็เอาไว้ต่อทุนก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะจัดไปอีกสิบครับผมมาได้เป็นโอ้โหได้เป็นท่าทางมาแล้วท่านผู้ชมเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องเอาเรื่องมาสามารถเอากดไปแล้วแบบว่าเอาไปแลกได้หรือเปล่าเนี่ยเอ่อ มันไม่น่าจะเอาไปแลกได้หรือเปล่านะครับผมไม่น่าจะเอาไปแลกได้นะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมถ้าแบบนั้นนะฮะโอเคได้ไปอะไรมา โอเคถือว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็กดรับไปเลยนะครับผมได้เป็นโปรไฟล์ตัวนี้มาเฮ้ยท่านผู้ชมโปรไฟล์ตัวนี้มันเหมือนว่ามันจะต้องเป็นอยู่ในตู้สุ่มไอตัว เอ พี ใช่ไหมก็น่าจะเอาออกนะครับผมในตัวของตู้สุ่มแล้วก็เอาอย่างอื่นเข้าไปแทนนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาสุ่มต่อกันเลยนะครับผมเหลือในส่วนของ Ice Wall นะครับผมโอ้ท่านผู้ชมมีโอกาสได้ซ้ำด้วยอ่ะ เอาเรื่องนะครับผมนะเราเหลือในส่วนของ Ice Wall นะครับผมมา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  Ice Wall ออกหน่อยโอ้เก้าสิบเก้าเพชรออกก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะยังไงจังหวะนี้โอ้ เก้าสิบเก้าเพชรเอาอีกแล้วท่านผู้ชมมันเป็นการปั๊มเพชรไปตัวเลยหรือเปล่าเนี่ยยังเอาเลยนะฮะมาโอ้โหอันนี้เกลือจัดนะครับผมนะยังไงจังหวะนี้โอ้ต้องออกแล้วไอวอไอวอโอ้ไม่ออกท่านผู้ชมเออยากเกินนะฮะ ไอวอมาหน่อยไอวอไม่มานะครับผมนะไอซ์วอสุดท้ายแล้วยังไงจังหวะนี้เออไม่ออกท่านผู้ชมเกินไอวอหน่อยดิไอวอหน่อยดิไอวอหน่อยดิไม่ออกเลยท่านผู้ชมออกแต่ในส่วนของเจ้าตัวกระเป๋านะฮะ มา โอออกแล้วท่านผู้ชมเอาเรื่องนะครับผมออกแล้วนะครับผมเป็นไอซ์วอลคอบราตัวนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเราได้ของใหม่มาครบถ้วนแล้วนะครับผมแล้วก็ออกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วยนะครับผมนะถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอลเลกชันกันเลยนะครับผมที่ได้มาก็เป็นกล่องดวงใจนะครับผมกล่องดวงใจอันไหนเอ่ยกล่องดวงใจอันนี้เลยนะครับผมนี่มีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงนี่มีตราคอบบ้าออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็กระเป๋าสะพายนะครับผมเป็น Cobra bag นั่นเองนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย Cobra bag ของเรานะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมเน่เป็นไงอย่างเท่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่อ่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะเอาไอ้สลีปมันชวนมาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พื้นหลังที่ได้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแล้วก็เอ่อในส่วนของ Ice Wall นะครับผม Ice Wall ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมไหนเออเป็น Ice Wall ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Ice Wall Cobra ตัวนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมเน่เหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมคลิปนี้มันก็เข้ามาแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เหลืออะไรอีกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นท่าทางนะครับผมเป็นท่าทางใหม่เลยนั่นเองนะครับผมเป็นท่าทางแบบว่าเรียกรถนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยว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 ท่าทางไหนเอ่ยท่าทางไหนเอ่ยอยู่ล่างๆเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะไหนเอ่ยไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไงนะครับผมนะก็สวมใส่ไปเลยเน่เป็นไง อย่าง เท่นะผู้ชมดูเน่โอ้เรียกรถออกมาแงนแงนนี่แล้วก็
Time to slice and dice.
skin รถตัวนี้มันก็มีจริงด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของความสามารถของเจ้าตัว เอ็ม สี่ อี อ่า เอ็ม สี่ อี หนึ่ง อะไรล่ะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Evo กันเลยนะครับผมแล้วค่อยมาดูในส่วนของกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นสกินปืนสกินแรกนะครับผมที่ผมจะมานำเสนอท่านผู้ชมเลยนะครับผมก็เป็นในส่วนของเจ้าตัวสีเขียวนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็เป็นตรีมแบบว่าออกแนวแบบว่าราชานรกอะไรประมาณนี้นะครับผมสังเกตจากเจ้าตัวเอ่อตัวกะโหลกนะครับผมที่ติดกับตัวปืนเลยนะครับผมก็จะเป็นกะโหลกสีเขียวนะครับผมนะแล้วก็จะมีไฟสีเขียวอ่อนออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมลักษณะปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขียนคำว่า number seven นะครับผมที่พานท้ายของปืนด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นเลขเดียวกันกับเจ้าตัวนั้นเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นปืนประจำตัวของเจ้าตัวสีเขียวในตู้อีโวปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะค่าสถานะนะครับผมก็จะเป็นบวกระยะสองนะครับผมบวกเจาะเกราะหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะลิ้นพันกันหมดไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็เป็นลักษณะปืนประมาณนี้เลยนะครับผมคาดว่าจะเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวน้อยที่สุดด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเรียงนะครับผมเรียงตามในส่วนของตู้อีโวปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะเรียงตามนั้นเลยนะครับผมสีเขียวน่าจะเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็สีถัดไปนะครับผมจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมนะก็เรียงตามตู้อีโวปัจจุบันเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีกะโหลกสีม่วงนะครับผมกะโหลกสีม่วงแล้วก็ไฟสีฟ้าเนี่ยออกมาจากตัวกะโหลกด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ปลายกระบอกปืนจะเป็นแบบว่าเออสีฟ้าๆเลยนะครับผมไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะครับผมมีเอฟเฟกต์แค่ตรงตรงกลางกระบอกปืนแล้วก็ตรงพานท้ายนั่นเองนะครับผมตรงพานท้ายก็เขียนว่า number seven เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวหัวกะโหลกตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกะโหลกที่ติดอยู่บนไหล่ฝั่งซ้ายของเจ้าตัวชุดเลยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมที่เป็นสีที่ใช้พิมพ์เขียวนะครับผมเยอะขึ้นมาจากเจ้าตัวสีเขียวนั่นเองนะครับผมค่าสถานะก็คือจะเป็นแม่นยำบวกหนึ่งนะครับผมเจาะเกราะบวกสองนะครับผมแต่ว่าจะลดความเร็วความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมเป็นแม่นยำบวกหนึ่งนะครับผมเจาะเกราะบวกสองแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะพูดติดๆขัดๆมากเลยวันนี้ท่านผู้ชมมันเป็นร้อนในลิ้นมันแข็งนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็มีกระโหลกสีม่วงนะครับผมซึ่งจะเป็นสีที่แตกต่างจากสีน้ำเงินออกไปนั่นเอง นะครับผมเนาะก็เป็นสีที่สองนะครับผมที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะขึ้นมาจากเจ้าตัวสีเขียวนะครับผมชอบสีไหนกันบ้างท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแบบว่าทุกสีเลยนะครับผมนะอันนี้มีแค่สองสีนะครับผมก็ถือว่าเท่มากๆแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปเอ่อพูดถึงนะครับผมในส่วนของสีถัดไปกันเลยนะครับผมถ้าหากว่าเรียงตามตู้ อีโว ในปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะเป็นสีม่วงชมพูแบบนี้เลยนะครับผมนะในส่วนกะโหลกนะครับผมก็จะเป็นกะโหลกออกสีชมพูชมพูหน่อยนะครับผมแล้วก็มีไฟเป็นสีม่วงออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีแบบว่ามีเขี้ยวออกมาเอ้ยไม่ใช่เขี้ยวนี่หว่าเป็นเขานะครับผมมีเขามาจากตัวกะโหลกด้วยนะครับผมค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวค่าสถานะตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมจะคือเอ่อจะคืออะไรล่ะ ก็คือนะครับผม damage บวกสองนะครับผมระยะบวกหนึ่งแล้วก็ลบกระสุนออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่ากระสุนน้อยลงนะครับผมแต่ว่ายิงแรงขึ้นเป็นบวกสองเลยก็ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่า เอ็ม สี่ มันก็ถือว่ายิงแรงอยู่พอสมควรแล้วนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยเขียนคำว่า number อะไรนะ number seven เหมือนกันเหรอนะครับผมน่าจะเป็น number seven เหมือนกันกับทุกปืนเลยนะครับผมเปลี่ยนเพียงแค่สีแล้วก็เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ ถามว่าสามสีที่พูดมาเนี่ยผมชอบสีไหนผมว่าผมชอบสีนี้มากกว่านะครับผมเพราะผมชอบที่มันเอ่อยิงแรงนั่นเองนะครับผมนะสีต่อไปนะครับผมจะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมก็เป็นลักษณะส้มดำแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีลาวานั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบงดงามตระการตามากๆนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงอย่างเท่ท่านผู้ชมแต่ว่าผมว่าสีเพราะสีเอ่อเพราะปืนมันเป็นสีดำเนี่ยผมว่ามันเหมือนแบบว่าปืนปกตินะครับผมนะแต่ว่าถือว่ามันก็มันก็น่าจะแพงสุดแหละนะครับผมนะมันก็น่าจะแรงสุดแล้วก็น่าจะเก็บสะสมไว้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมปลายกระบอกปืนนะครับผมจะเป็นการไล่สีจากส้มมาดำตรงที่กลางกระบอกปืนนั่นเองนะครับผมในส่วนของค่าสถานะของปืนนี้นะครับผมก็จะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับผมอัตราในการยิงบวกสองหรือว่าลั่นเร็วบวกสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น damage ที่คล้ายๆกับเจ้าตัวเอ่อ เอ็ม สี่ อี โว ตัวตัวกริฟฟินนะครับผมที่เป็นตัวสีเหลืองเลยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยท่านผู้ชมชอบสีไหนกันบ้างนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยชอบยิงแรงแล้วก็ยิงเร็วคือสีนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของเจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อี โว นั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมว่าชอบเล่นแบบไหนนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมก็คงจะเอาในส่วนของสีดำส้มนะครับผมที่เป็นสีคู่กับชุดในปัจจุบันที่ผมใส่อยู่นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าค่าสถานะก็เป็นค่อนข้างที่จะถูกใจอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็สีค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรด้วยแล้วก็อีกอย่างคือมันแพงสุดนะครับผมก็น่าจะซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับผมเนาะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมในวันนี้ที่เข้ามาก็จะเป็นเจ้าตัวคาตานะวาเลนไทน์นะครับผมที่เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นลักษณะหน้าตากิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการเลือกแบนสองอย่างนะครับผมซึ่งความที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นในส่วนของการแจกฟรีในส่วนของคาตานะตัวนี้นะครับผมแต่ว่า จี เอ็ม ก็เอาเข้ามาในตู้สุ่มแบบตัวตารางตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเสียเพชรอยู่พอสมควรนะครับผมถามว่าคุ้มไหมนะครับผมก็ถ้าสำหรับสายสะสมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับผมแต่ถ้าสำหรับแบบว่าเอาไว้โชว์เอาไว้เอาไว้เป็นแบบว่า main หลักนะครับผมผมว่ามันไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเอ่อไม่สามารถถึงหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ถือว่ามันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าจะเอาไปเป็นแบบว่าตัวหลักที่ว่าถึงหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็ขอแบนไปสองอย่างแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมจัดไปครั้งแรกครับผมสิบเก้าเพชรยังไงจังหวะนี้จัดมาได้เป็นในส่วนของโอ้โอ้ไม่ออกนะครับผมนึกว่าคาตานะจะออกแล้วนะครับผมครั้งแรกนะฮะ ครั้งที่สองจัดไปสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมออกหรือเปล่าออกออกโอออกเป็นกล่องสุ่มสกินปืนสกาววาเลนไทน์นะครับผมซึ่งผมก็มีแล้วนะครับผมครั้งต่อไปครับผมเก้าสิบเก้าเพชรยังไงจังหวะนี้ได้เป็นในส่วนของโปรไฟล์มานะครับผมครั้งต่อไปครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจัดไป มีแววว่าจะเหมานะครับผมเนี่ย <laughs> ออกเป็น airboard มาแล้วนะครับผมเป็น airboard ย้อมสีอีกเช่นเคยนะครับผมเป็น Lovely Stick นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากดสุ่มกันไปก่อนเลยนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่ก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหญ่ที่เป็นของคอบร้าแล้วเนี่ย จี เอ็ม นะครับผมก็เลยเอาแบบว่าของที่ควรที่จะแจกในกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยเอามาเสียเอาเอามาเสียเพชรนะครับผมนะโอ้ผมพูดติดๆขัดๆมากเลยวันนี้ท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าจะไม่ลงมันก็จะคิดถึงท่านผู้ชมนะครับผมนะมันเป็นร้อนในด้วยท่านผู้ชมแล้วแบบลิ้นมันแบบลิ้นมันแบบมันไม่ไปอ่ะลิ้นมันแข็งอ่ะเออนะครับผมนะก็เดี๋ยวต่อไปเลยนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจัดไปได้เป็นได้เป็นโอ้โหได้เป็นชุดใหม่มานะครับผมก็เป็นชุดของผู้หญิงนั่นเองแพ็ค Lady Sweetheart นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยแล้วก็ชุดผู้ชายก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มีแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมครั้งอ่าครั้งสุดท้ายนะครับผมหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ยังไม่ถือว่าแพงนะครับผมนะก็เป็นราคานี้เลยนะครับผมจัดไปเรามาดูคาตานะกันอย่างเดียวดีกว่านะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมนะคาตานะก็เป็นตัวเอ่อตัวไหนเออเป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับผมเน่เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเวลาอยู่ในเกมนั่นเอง นะครับผมนะก็ถือว่าเอ่อสำหรับสายสะสมก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับสายที่เอ่อไม่ได้สะสมนะครับผมก็ถือว่าไม่คุ้มนั่นเองนะครับผมนะก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้หากพูดติดติดขัดๆหรือว่าเสียงไม่น่าฟังก็ขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยเป็นร้อนในนะครับผมก็บอกไปแล้วในข้างต้นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู